รู้สึกกูจะอยู่หน้าตลอดเลยเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในรายการ Feeling Gamer อยู่กับผมนาย Khemzz นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft
ไอไอออม
อย่า
ออมออม
เฮ้ยกบฏ part ที่แล้วนะครับก็
ออม
มีกบฏ
กระบฏ
อยู่ในกบฏนะฮะ
กบฏที่ไหนวะ
กบฏหลบหนีอยู่ใต้ดิน
กับ กบฏบ้านแกนี่
กบฏ กบฏที่หมู่บ้าน
ใช่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต
เฮ้ยกบ
เดี๋ยว
กบดาน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูมาตั้งแต่ภาค
เฮ้ยอย่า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 พัดออกไปพัดออกไปพัดออกไป
<laughs> ลาก่อนกบฏ
ลาก่อย นะครับ
เอาอะไรมาวะ
อุกะ
อู้สัตว์เอ้ย ใครจะโง่ใครจะโง่เปิดให้วะ เฮ้ยชิบหายแม่งมีรูอยู่
รอดเว้ย
อ้าว
เฮ้ยจะขุดออกไงเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องอ่ะให้ให้พี่ออมเมือขึ้นมาเถอะอย่าอย่าไปทรมานพี่แกเลย แล้วก็
ทรมานพี่แกดิสัตว์เหลือเลือดครึ่งหลอดเนี่ย
<laughs> เกือบตายหา
ช่วยด้วยกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นได้แล้ว
มามาคุณคุณพัดเราไปทำอะไรกันดีวันนี้
ฮะ
part นี้
เรามาทำอะไรกันดีกว่าฮะ
ช่วยกูก่อนดิวะ
จาก part ที่แล้วผมก็ไปเจอหมู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งฮะหลังเกมนะ
ไหนไหนไหน
ตามมาเลยครับ ก็ได้ไปสำรวจมานะ
จะว่าไปมีอาหารไหมอะ
อุกะ
ขุดดีครับเอาไปเลยเอาไป
มีมันเทศมันเผามันเผา
นี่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 เอาไปเลยเอาไป
ไอ้เข็ม
ข้าขอข้าวหน่อย
โอ้ย ไอ้นี่
ยี่สิบเจ็ดอันเลยนะ พี่ตาลเฮ้ยเข้าไม่ได้รับอนุญาตส่งมา
ตายตาย ส่งดีๆเดี๋ยวส่งด้วยน้ำตาบอกมาเลยเดี๋ยวจัดให้
อ่ะคุณพัดเก็บเลย
โอ้อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
เรียบร้อย ไปตามไปตามผมมา
เอ้ยเราคือวิสาตัวจริง
เฮ้ยรอด้วยดิรอด้วยดิ
รอคุณพัดเอ้ยรอคุณพี่ออมพี่ออม
ไอ ไอวิสาตัวปลอม
อะไร
เออนี่ข้าคือวิสาตัวจริงอ้อ
พิซซ่าตัวจริงทำไมใช้ไฟไม่ได้อ่ะ
พิซซ่าตัวจริงเอาเนื้อแนวตบเลยอี
โอ้โหลดไปตั้งหกหลอด
<laughs> มอสอยากตายไหมตบอีกทีหนึ่งอะตายห่าเลย
เฮ้ยใครมีกล่องค้ามั่งขุดกล่องค้าไปด้วย
นี่อยู่ในน้ำ
เรามีเรามีเรามี เรามีเรามี
ไม่เอาไม่เอาอะกบฏ
คุณ เร็วเร็วคุณออคุณออมครับแบบ กินเลือดเต็มเต็มหมดเลยจะได้ไปแล้วไปผมไปเจอหมู่บ้านใหม่พอดีเดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ Khemzz อย่าพึ่ง
เดินเล่นแล้วก็ไปเจอ
ฮะเจอใหม่เหรอ
เอ้ยทำไมมันผสมพันธุ์กันอ่ะ
อะเจอคุณ
เฮ้ย villager ผสมพันธุ์กัน
ฮะ
villager ผสมพันธุ์กัน
โอ้ ฮาเลลูยาคุณออมนะคุณออมอยู่ตรงนี้เป็นเป้าหมายของผมเลยนะฮะ
โอลิฟา
เฮ้ยจังหวะนี้คู่สองคนสองคู่นี้ได้จูจีกันแล้วกลายเป็นลูก
เอ
กลายเป็นลูก
อ
สุดยอด
Amazing Thailand
สุดยอดเลยฮะ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปใหม่ <laughs> แล้วคุณออมไปไหนแล้วเนี่ย
จังไหนก็บอลลุกเดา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 
อ้าวคุณออม ไหนว่าคุณออม
โอ้ยติด hunger
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอเผามันแป๊บหนึ่งอีกรอยแป๊บ
ใครเขาไม่ปลูกข้าวอะ
ขอโทษขอโทษขอเฮ้ยอันนี้กูไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออกูก็ไม่รู้
จังไหนก็บอฮุก
ใครมีซีก็ปลูกคือ
โอ้ย
โทษโทษโทษ แล้ววิลเลเจอร์มาทำไมวะเนี่ย
จังไหนก็บอลลูก
อะไรมาจากไหน เร็วจะออกเดินทางยัง
ดาวดาวดาวบอลูดาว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 อะไรมันคืออะไรครับ
เออมันคืออะไร
กลายเป็น เอ็ม บี ซี ตัวน้อย
เงือบเลย
ว่าแต่คนที่พูดคำหยาบอีกคือใครวะ
ไม่รู้
มอด
ว้า
part นี้อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยถึงปานกลาง
ไม่เล็กน้อย
ไม่เล็กน้อยแล้วล่ะ
โคตรเยอะ
หลังจากที่ปล่อยลามาวะก็คำด่าเป็นชุดเลย
เป็นกุ๊ก
ตั้งแต่พี่ ไม่อยากจะพูด นะ
วิสาดเอาเอามันเผาไปทำไม
ไม่ได้เอาไป
มันเทศมันเทศ
ส่วนเดี๋ยวผมดูชุดเกราะกัน
ไม่ได้เอาไป เอาไปแค่หนึ่ง
เฮ้ย
สัตว์หมอ
ชุดเกราะจะแตกแล้ว
นี่ไงคำหยาบมาแล้วคำหยาบ
เอามาเอามามา
มีหกอันอะ
เอามา
เอาไปแค่นิดเดียวเอง
คำหยาบ
เฮ้ยขอเผามัน
คำหยาบมันเริ่มตั้งแต่
ขอเผามันด้วยเผามัน
พัด
ตั้งแต่ส่งลาวามาแล้วล่ะ
พัดพัดหนึ่งเปล่าคำหยาบอะ
เอาไปของเขาจะได้สี่นะสี่
ตั้งแต่คนตั้งแต่คนมันเยอะขึ้นน่ะ
อ๋อ
เราจะได้สี่
ตั้งแต่คนมันเยอะขึ้น <laughs> ดูหน้า ดูหน้ามันเพี้ยนมาก
เราจะได้สี่
นี่นี่มาสามัคคีชุมนุมอะไรกันตรงนี้เนี่ย
เก็บเก็บมัน
หิวเหรอ
เก็บ
เฮ้ยปั๊มปั๊มมันกันนะเปล่า
ดูดูพวกนี้เขาเก็บกัน
อะไรมาปงมาปั๊มอะไร
แล้วก็ทำการ
บอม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 บ
เฮ้ย
ทำการ drop the
อมบอมบอมบอม
เฮ้ย
bomb
บอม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 
เอ้ยคุณมด เอ้ย
เร็วจะไปสำรวจยังเนี่ย
เฮ้ยไคโด
เอ้ยมันมันกูไปไหน
เฮ้ยมันทำไมอ่ะ
กูกูเอาหมดเลย
เฮ้ย ไอ้มอดออกมา
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหายไปไหนหมดอ่ะ
ข้างบนข้างบนของกูกูเผาไปแล้ว
เอามาสี่อัน
ระวัง
มันกู
Kill him kill him kill
อ้
เฮ้ย
him
า
เฮ้ยอยาอยา
เฮ้ยอย่าไปทุบ ทุบทำไม
ไอ
เอ้ย
เก็บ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 
ไอ โอ้ย
มันกูอยู่ไหน
อยู่นู่นอยู่นู่นทางนู้นทางนู้นทางนี้นี่
เก็บ
อ้ามัน
นี่
ไอเด็กดอก
เกิดการฆ่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
ไม่ใช่กันฆ่ามันเผา
มันเผา
โอ้ย
เอี้ยแล้วหมู่บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็
อ่า
ตายแล้ว
เร็วไปสำรวจหมู่บ้านใหม่ เร็ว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 
เอ้ยพาร์ทพาร์ทพาร์ทในในนี้มีมันเผาอยู่
ไหน
แล้วอะไรมันกระพริบสีแดงๆอันนี้
อะไรอะ
เนี่ย
ฮะ
ฮะ
นะ
ฮะ
ฮะ
เงียบเลย
เอามันเผากูมา
อยู่ไหนอ่ะ อุ้ยจุกเกาะ <laughs> สวมรอยสวมรอยเอ๊ะตึ๊บ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตบกู
Nothing is
เร็วเร็ว
ไม่ได้ไม่มีใครโตบ
Nothing hap nothing happening
Nothing
กูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้กอดทองหมวกทองใครใครฆ่าก็ได้หมวกทองไปอ่ะจะฆ่าเปล่า
ไหนไหนไหน
ไม่ค่ะขี้เกียจ
มา เอ้ยพัดมันมาหลังมันตุยหลังมันตุยหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันตุยหลังมันตุยหลังว่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยไอพอยพัดคนเดียวอ่ะ
ติดมันเผาอีกติดมันเผาอือหือ
โอเค โอ้ยมาอีกแล้วหมวกทองหมวกทองมาอีกแล้ว
โอ้ยขอโทษ ไหนขอแล้วกัน
หมวกทอง มาอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง
อัน
เรา
ทำไม
นี้ขออันนี้ขอ
เราไม่อ๋อขอ
ทำไมมันต้องเอ้ยทำไมมันเล็งเราวะ
เดี๋ยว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 
คุ้มกันให้ด้วย
มีใครมียาไนมิชั่นนะ
ไม่มีครับ
โอ้ยโอ้ย
ขนาดปรุงปรุงยาธรรมดา
เฮ้ยไปนรกกันดีกว่าทุกคน
โอ้ย
ไปไปปราสาทไปปราสาทนรกผมไป ไปไปเจอมาแล้ว
อีดอก
หลังเกมอีกเหมือนกันเช่นเคยเร็วกลับบ้านเร็วกลับบ้านอันนี้มัน
โอ้
เร็วไปเร็วคุณคุณออมครับคุณออมไปเร็ว
ใครเป็นแสงนำทางให้ดีเป็นแสงไปเลยเฮ้ย
โอ้เกาะเต็มชุด
โอ้โห
ไม่ enchant แต่กากมาก บอกเลย
ไม่เอา
กากจิ้มจิ้ม
บักหมีโอ้โหมันเล็งผม อืม
มันเลง
อืมอืม
อ้า ตายตาย
อ่าเรียบร้อย
มองไม่เห็นน่ะเพราะไอ้พัดคนเดียวไอ้แม่งฆ่า
Explosion
งำ
กู
ไม่เป็นไร
Explosion Explosion
โอ้ยจะตายแล้ว
Explosive
เร็วกลับบ้านเลยครับทุกคน
โอ้ยโอ้ยไอ้
กลับบ้าน
กลับบ้านไหนอะ
พ่อมีไตอืม
บ้านเกิดอะบ้านเกิด
อ๋อไอ้
แล้วก็บ้านตาย
พ่อมีไตพ่อมีไต พัดพัดพ่อมีไต
ไอ้บ้านไอ้นี่ป่ะไอ้บ้านกากาก
เร็วเราวิ่งสามร้อยเมตรนั่นดีกว่า
บ้านกากากให้คนกากากอยู่
วิ่งสามร้อยเมตรกันเร็ว
เออ เออ
ทางนี้ทางนี้ทุกคนตามชื่อมา
ฆ่า skeleton แม่ง
เห็นชื่อไหมครับตามมาเลย
เออ
เดินไปดีกว่าแบบไม่ต้องไม่ไม่เปลืองอาหารดี
เย่ ได้ลูกธนูสองอัน
แมปไม่โหลด what
ข้าจะทำลายสวนเออ
อ้าว เอ้ยอย่าทำลายทำลายมีเรื่อง
เอา sugar cane ก็ได้
กลับมาแล้วกลับมากลับ
เห็นยังเห็นยัง
ปลุกคืนด้วยปลุกคืนด้วย
เฮ้ยคน
มันสูงแล้ว
อย่าพึ่งดิ
แข็ง
ตามมานี่เห็นชื่อไหม
เอาเจอแล้ว
อ้าวเห็นชื่อยังเห็นชื่อยัง
เห็นแล้วอ้าวคุณ นอมคุณออมมันทำอะไร
ตามมาตามมาตามมา
มองไม่เห็นอะ
เห็นชื่อยังเห็นชื่อยัง
ตามมาเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ขอเก็บก่อน
แล้ว แมงมุม โอ้ยแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมาเห่ากระพุ้งก้น
Holy shit
อะไรวะ
หมากัดกระพุ้งก้นกระพุ้งก้น
เก็บเนื้อ
เร็วเร็วเร็ว go go go
หนีคนแรกเลยบอกเลยจริงๆ
กูตายแน่นอน
fall back fall back alert alert help me please help me please
ไปด้วย
วอริง
ทางกลับมันทางไหนวะ
เฮ้ยวอร์
อ้าว
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวนำนำกลับให้ไหม
มามั่วใช่ไหมเนี่ย
กูอยากจะหายตัวได้
เฮ้ยไงเสาเสาเสามฤตยู
โอ้ย ไอ้แมงมุม
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้แมงมุมไอ้แมงมุม
มาเร็วเร็วเร็วมาเดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้คุ้มกันให้
ไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ผมคุ้มกันหลังให้
อ้า
แม่มุมบ่อ
ไป
มาเร็วมาเร็ว
ไปเลยไปเลย
อยู่หลบอยู่ในนี้ดีกว่า
แม่มุมบ่อตายหาแล้ว แม่มุมตายหาเรียบร้อย
จะกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
กลับแล้วกลับแล้วกำลังกลับกำลังกลับไปแล้วทางไหนทางไหน
ตอนนี้มั้ง
ฆ่าวัวฆ่าวัวฆ่าวัว
อู้โดน skeleton ยิงไปแล้ว ริวจะไม่ยุ่งริวจะไม่ยุ่ง
ไอ้ skeleton เด็กดอกฆ่ากู
เนี่ยคำหยาบอีกแล้ว
ตามมาตามมา ตามแสงช็อตมา
ต้องไปสู่แสงสว่างเส้นทางสู่แสง
ตอนนี้ช็อตจะหมดแล้วนะเอกสองอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ธนูบินผ่านหัวไปเลย
โอ้ยโดนหัวแล้ว
ธนูบินผ่านหัวไปเลย
หมด จะยืนรอ
ต้องไปสู่
หนีเข้าไปข้างใน
กัน
แสงสว่างเส้นทางสู่แสงสว่างยาวตรง
ถึงแล้ว
ช่วยด้ว้
นี จะติดลิขสิทธิ์ไหม
ย
ไอ้
เนี่ย โอ้ยตก เมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
บ้าน บ้านของเรา
ไปนรกกันทุกคน
อ่า
เออช่วยด้วย
ทุกคนไปนรกกันไปนรกไปนรก
ไอ้กูจะตายแล้ว
Everybody go tell now
ไปดูของ
พัดรู้สึกว่าพัดพัดเจ้ามึงจะ
เอ็นพีซี ได้มากมาย
เออ
ตายด้วยนี่
Go to hell
ช่วยด้วยอยู่ใน
อยู่ไหน
ธนูอยู่ในถ้ำอ่ะอยู่สองอัน แล้วก็มี skeleton อยู่
แล้วเข้านรกไปนรกไปนรกแล้วไปจะทำที่ปรุงยาแล้วไปเลยไปเลย
เออคุณเขมมีอะไรตามหลังคุณเขมอยู่อะ
พอพอใครเข้ามาถึงในนรกแล้วให้หันเดินไปทางแบบไปถึงข้างนอกในนรกแล้ว
แมวของก็ได้อะ
ให้ไปทางขวา
แมวของก็ได้
เฮ้ยเราเก็บของไว้ในกล่องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวของหาย
เฮ้ย
ไปเลย
อะไรอยู่ดีก็ว้าไป
เข้าไปในนรกเลย เลย
จำเป็นต้องเก็บของไหมจำเป็น
ลุย
เดี๋ยวขอไป
จำเป็นเหรอ
อยู่ไหนกันวะ
เก็บของก่อน
อยู่ไหนกันอะ
เก็บเก็บอะไรอีกอะเราไม่มีอะไรต้องต้องเก็บอะ
อยู่อยู่ในบ้านปะเนี่ย
มอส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 เอาเอาชุดเกราะไป
เลลูยา
ไปเลยดิ
เฮ้ยอยู่ดีๆ
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวพึ่งดิ
ตัวของไหน
The
แมว
อะไร
fuck
เหมียว
นูมาลีมีลูแมวเมียว
เฮ้ย ยังเข้าไม่ได้เลย
What the เหมียว
ลูกแมวเมีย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 ว
เมียวเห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 มียว
เมียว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 ไปแล้วไปแล้วทุกคน
เพลง
<laughs> มันพร้อมใจกันจังจริงๆเลยว่ะ
ไปเลย
นี่แน่แปะ
เฮ้ยอย่าไปโดของในกล่องนะเก็บได้เฉยๆห้ามโด
อ้าวเหรอ
กอง
งั้น
เฮ้ย
ครับกองครับกองครับ
ขอขอขอเกาะเอามา เอามาคุ้มกันตัวเอง
เฮ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ไปเลย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเราอยู่ไหน
เอาเขาเอาคืนละ
เฮ้ยรู้สึกว่า
ไว้ในกล่องแล้วกันโอเคไปเร็วออกมาตามมาตามมา
จะอยู่ดินแดนทรายแดงอะไรเนี่ยแหละ
ทุกคนตามมาทุกคนมาสิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ไหน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
รอด้วยแป๊บหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
อยู่อยู่ในนรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
แล้ว
โอ้โหมันพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
<laughs> มันช่วงนี้เป็นสามัคคีชุมนุมนะฮะสามัคคีชุมนุม
รอด้วย เอาของกูมา
นี่ครับคุณคุณออนทางนี้ครับผมได้ไป
รอด้วย
วางบล็อกเรียบร้อย
ไม่คิดจะรอกูเลยใช่ไหม
ทุกคนอยู่ใสเนาะ
ไม่
คุณคือใคร
Who are you?
นี่ทางนี้ครับทางนี้ครับ
อยู่ไหนวะ
คุณแข
ทางนี้ครับ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยตบพักอือเป็นไงไกลอะ
ทางนี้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 
ยายา ยา
นะครับผมได้วางบล็อกโง่ๆไว้ต่อทางไป
ยา
โง่ที่ไหนวะ
อ้าว
เนี่ยเหรอ
อ๋อโอ้โห
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ไหนคุณเข็ม
หาอะไรอ่ะ
เดินมาทางขวาพอถึงถึงปราสาทแล้วเดินมาทางขวา
มองไม่เห็นชื่อ
จะจะให้ไปรับไหม
เออให้ไปรับไหมเออมารับไปรับแล้ว
ไปรับมารับเถอะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเอง
แง
รอรออยู่
ส่งคุณออมไปรับ
แง่
รอด้วยดี
เด็กหลงทาง
มึงคิดจะรอเลยใช่ไหม
ไม่รอไม่คิด
จุดไฟบอกทางเลย
ไฟมันมีกี่ที่ครับพี่ เห็นเห็นชื่อยังเห็นชื่อยัง
เออ มีใคร
เห็น
อ้าวหวัดดี
มีใครมาแจมเนี่ย
อ้าวหวัดดี
เห็นชื่อยังเห็นชื่อยังพัด
เห็นแล้ว
ปล่อยเขาไปเราจะไม่ยุ่งกับพี่เก
เห็นชื่อเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว
งั้นเราไปกันเลย ลุย
เห็นชื่อ เอ่อ
เร็วเร็วเร็ว
เออ
เออ
เร็ว
เออทำไม
คุณเขมฮะ part นี้ เราจะอยู่ในนรกจนถึงตอนจบเลยใช่ไหม
ข้าง เราสร้างกำแพงนี่ไงส่วน
แล้วคุณคุณพัดทำไมคุณพัดไม่ออกมาสักทีอะ
มาแล้วฮะ
โลกข้างนอกคือโลกแห่งไททัน
เร็วเร็ว
เราอยู่ในกำแพง
เกี่ยวอะไรไหมเนี่ยเกี่ยวอะไรเนี่ย
บ้าบ้า
ไอ้นั่นมันกับตัวเล็กจุ๊บไอ
น่ะ
ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์อย่าลืมอย่าลืม
เออ
ลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนตบตกลาวา
จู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 
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
จูจู จูจู
เตือนไว้
ทางนี้ครับกดย่องฮะกดย่องไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมีสิทธิ์ตกตายหาได้
ทำไม
ไม่เราจะวิ่งย่
วิ่งมาดิวิ่งมา
วิ่งมาเลย
แล้วแต่แล้วแต่
แต่วันนี้พี่มอสวิ่งมาแล้ววิ่งสั่งแล้วไม่ใช่
อย่อย่อแล้วย่อ
นึกว่าจะวิ่งนึกว่าจะวิ่ง
น่ะเห็นไหมเนี่ยยืนบนอากาศได้ไอ้เหี้ย
อ้าวใครเกรียนใครเกรียนอ่ะ
อีพัดเด็กดอก
อ้าวด่ากันแล้ว
นั่นด่าแล้ว
อะไรวันนี้ครับ
อย่ากดกระโดดเด็ดขาด
ใครใครจะสู้ใครจะใครจะถึงก่อนกันครับระหว่างนี้คุณออมนำไปแล้วสิบเมตรเอ้ยสิบสิบมิลลิเมตรครับคุณพัดตามมาโอ้คุณพัดเอ้ยคุณพัดโอ้โหคุณออมนำไปแล้วห้าสิบมิลลิเมตร
ไปไม่ได้ทำไมมันไม่มีบล็อกอ่ะ
ไปแล้ววะ
หนึ่งเซนติเมตรไปแล้วอ้าว
มันไม่มีบล็อกอ่ะ
ยังไงอะ
อยู่ไหนกันแน่วะ
ต่อเองดิ
ต่อเองอะ
ไม่มีบล็อกด้วยอะ
ต่อเองดิเออจะ
อยู่ไหนกันวะ
ออกออกแล้วเข้าใหม่ดิ
ออกแล้วเข้าใหม่
อยู่ไหน เฮียพัดแม่งแกล้งทุกครั้งเลย
นานทำได้เยอะ
ตบ
อ้าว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 เดี๋ยว
เจอยัง
ตบหน้าสะบัด
อืมมาแล้ว
หน้าสะบัน
นี่เลย
ตบหัวหมุนเลย
หัวมันหมุนไงวะ
ไม่รู้
ไม่รอดอีกแล้ว จะบ้าตาย
มา ก็น่าเดินมาแล้วน่ะ
อ๋อ มองไม่เห็นโทษที
ไหนวะ
ไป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 ผมเจอกรงสปาวอยู่เจอกรงสปาวอยู่ระวังโดนลาวาแล้วเด้อ
ต้องวิ่ง
เอาเร็วคุณพัดและคุณเอสปูน
ไม่
อะสปูนนะ
เฮ้ยเห็ด
ตบซอมบี้พลิกตกไปข้างล่างเลย
ตามมานี่ครับกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตัวร้อนอยู่ไหนวะ
ใช่ป่าวะ
เฮ้ยเก็บเก็บเห็ดก่อนด้วย
เฮ้ยเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้ลอดช่องนี่ช่องแคบ
ออช่อง
ลอดช่องอร่อยวะ
อร่อยมาก
เราช่องเจ้าดังเดิมเจ้าเก่าว่าสองพันปีฮะ
ถือดาบไว้
อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ยลองสำรวจหน่อยดิ
จะมี Wither
อ่ะวิ
skeleton
มีหรอมีหรอพัดพัดพัด
Wither มีด้วยเหรอ
ไม่น่าจะมีนะ
พัด
ผมมโนเอง
อ้าว
บิวนี้เอ้ยรุ่นเวอร์ชันนี้ยังไม่มี
นี่ไงเจอสะพานแล้ว
อะไรสะพงสะพาน
โอ้ยตกอีกแล้ว
คิดแมน
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรนี่
เบรด
เบรดระวังติดไฟนะเด้อไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วย
ในนรกก็วางน้ำ
เอ้ยจริงดิทำไมไม่พูดอ่ะ
อ้าว
นี่ไงเห็นชื่อแล้ว
ระวังระวังวางบล็อกกั้นไว้อยู่วางบล็อกกั้นก่อนวางบล็อกกั้น
อุตส่าห์เปิดบวก
วางบล็อกกั้น
เปิดแล้วเนี่ยอุตส่าห์เปิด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 
บล็อกกั้นบล็อกกั้น
เปิดเปิดเปิด
บล็อกกั้น
ยังมองไม่เห็นอะไรเลยมืดมาก
แด ดีแดดีแด
ดีแด้ดีแด้
ดีแด
เอ้ยลงไปทางไหนกันวะเนี่ย
ดี
ถ้าเกิดคุณออมตายเราจะไปเก็บของคุณให้
โอ้โหโคตรเห็นแก่ตัว
เข็ม เข็ม
ตัวตาย
เข็มอยู่ทางไหนวะนี่ไง
ตัวตายตัวแทน
ตีแล้วไป
โอเคครับได้ของอะไรบ้างครับคุณออมครับ
คุณออม
ได้ได้ของมาเยอะเลยอ่ะ
โอ้ย
ส่งของมาส่งของมาในช่องนี้มาส่งของในช่องนี้มาเร็วๆ
ทำไมคุณตายยาก
นั่นไง
เฮ้ยมันเล็งเราแล้วระวัง
คุณเข็มขุดให้หน่อยผมจะไปบู๊ด้วยน่าสนุก
เอาของมา
มันจะบู๊และตีกันเองจนตายดิ
เอาของมา
อันนี้ความเร็วไง
ไป ไปเข้าไปเดินเข้าไปก่อนโอเค
สวัสดี
อืม
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
ได้อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้าง
อืม เรียบร้อยเรียบร้อยได้
เฮ้ย
ส่งของมาส่งของมาส่งของในช่องส่งของได้
สับ ไอ้เหี้ย
ส่งของมาในช่อง
ไอ้นี้ไว้ทำอะไรวะเนี่ย
ส่งของมา
โอ้ย
ส่งของมา
ไอ้ดินโดทองเนี่ยไว้ทำอะไร
เอาไว้ครับที่ปรุงยาได้จะทำยาได้
ฮะ
ทำยาไง ไม่รู้เหรอ
โอ้โหข้างล่างก็เป็นไฟ
ไม่รู้เหรอแจ๊
ยิง
ส่งของมาส่งส่งแท่งมาแท่ง
อืม
แท่ง
จับ
แท่งดินโด
แท่งทอง
ส่งแท่งมา
คุณออมดูของผมไม่หมดเลยอะ
โอ้
เฮ้ยไปเรียนได้แล้วเข็ม
เดี๋ยวขุดสปาวซะเลยเนี่ยหมั่นไส้เนี่ย
เพิ่งสี่โมงเองนี่
ฮะ
สี่โมงหก
จะเรียนวันนี้เรียนสี่โมง
ฮะ
โอเคนะครับ
อ่ะก็เนี่ยสี่โมงห้า
part นี้ครับ
ปะ
อย่าลืมกด like subscribe นะครับ
ขอเสนอหน้าก่อนเสนอหน้า
เสนอหน้าจะปิดปิดปิดท้ายเดี๋ยวได้อย่าตบกัน
ตบซอมบี้แม่ง
ตบกัน นะครับต่อไป part นี้ครับอย่าลืมกด like subscribe ด้วยครับ
เฮ้ยข้างข้างข้างตรงด้านตรงข้ามมันมี spawn อีกด้วยอ่ะ
เอ้ยอย่า ไม่
ถ้าตรงข้ามยังมีสปาวอีกอะ
ปิดยังอ่ะ
สวัสดีครับ